กันค่ะ
แล้วเจอกัน
<laughs> มิงมิง อย่าดื้อนะลูก
รอข้างนอกนะคะ
อรุณสวัสดิ์พี่ช้างจะชวนผมไปกินข้าวหรือไง
กินก็ผีสิ ฉันจะมาเอาเรื่องนาย
ทำอะไรผิดอ่ะพี่โกรธผมทำไม
นายบอกฉันว่าหุ้นตัวนี้กำไรแน่ๆ ยังไม่ทันถึงอาทิตย์ฉันก็เจ๊งเป็นล้านแล้ว
ไม่จริงหรอมั้ง
ไม่จริงอะไร ฉันเพิ่งจะดูบัญชีเมื่อกี้นี่เอง มีใบเรียกเก็บเงินด้วยแกฟังให้ดีนะ หากแกไม่เอาเงินที่ฉันเสียไปมาคืนอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจนะระวังให้ดี
เออนี่พี่ช้าง เฮ้ย หืม ทำไมไม่มีบัญชีพี่ช้าง
หวัดดีค่ะคุณอี อุตส่าห์มาถึงที่นี่ มีอะไรเหรอคะ
เออคุณเฉินหัวหน้าแผนกคุณเขานั่งอยู่ห้องไหน
คุณเฉินเหรอคะอยู่ห้องโน้นค่ะ
ขอบใจนะ ขอโทษนะครับคุณเฉิน
อ่าคุณหยีมีอะไรให้ผมช่วยเหรอ
คือผมเพราะว่าคอมพิวเตอร์บริษัทไม่มีข้อมูลของลูกค้าผมคนหนึ่งก็เลยอยากจะให้คุณช่วยดูหน่อย
ไม่มั้งผมจะดูให้นะ ขอโทษนะครับเครื่องผมไม่มีข้อมูลของเขา
แต่ว่าข้อมูลลูกค้ารายนี้ผมทำกับมือ
ไอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับหรือว่าคุณยังไม่ได้เอาข้อมูลเข้าคอม
เอ่อ ติดต่อกันมาตั้งหลายเดือนแล้วทำไมไม่มีบันทึกซื้อขายแล้วครับ เออ ช่างเถอะ ผมอาจจะลืมเองก็ได้
ขอโทษนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้
ขอโทษนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณอี ฉันชื่อเซียเหมยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณทำงานที่นี่นานหรือยังครับ
เออเกือบสามปีแล้ว
อืมงั้นผมมีอะไรอยากจะถามหน่อย
คุณอี ชิมกาแฟที่ฉันต้มสิคะ
ที่แท้ต้องต้มแบบนี้ถึงจะอร่อย อืมถ้าคุณไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งมาทำงานยังไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยอยากจะให้คุณช่วยสอนให้หน่อย
จริงเหรอ เรื่องทุกอย่างในบริษัทฉันรู้หมดนั่นแหละค่ะแม้แต่เรื่องที่ใครไม่รู้ฉันก็รู้คุณอยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยค่ะ
<laughs> จริงนั่นเหรอ
คุณไม่เชื่อ งั้นฉันจะบอกให้
จริงเหรอเนี่ย
จริงๆ
ผู้จัดการจาง ปกติดูอาจจะเคร่งขรึม คุณเจ้าเลขาเขาก็ท่าทางเรียบร้อยนึกไม่ถึงว่าลับหลังพวกเขาสองคนจะเออ
คุณอี ฉันเล่าให้คุณฟังหมดแล้วคุณอย่าบอกใครว่ารู้มาจากฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับผมไม่บอกใครเด็ดขาดเลย
<laughs>
เออคือพักนี้บัญชีลูกค้าผมหายบ่อยๆบริษัทเรามีปัญหาแบบนี้ประจำหรือเปล่าครับ
เออปัญหา เรื่องบัญชีลูกค้าหายไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะ แน่นอนว่าอาจจะมีบ้างแต่ไม่มากนักบัญชีลูกค้าหายปัญหาใหญ่นะคะ ลูกค้าคุณเซ็นชื่อมอบฉันทะไว้ไหมคะ
ถ้าใช่แล้วเกี่ยวอะไรด้วย
เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นสองครั้งแล้ว ล้วนเป็นลูกค้าที่เซ็นมอบฉันทะเอาไว้ลูกค้าที่เซ็นมอบฉันทะพวกนี้เสี่ยใหญ่กับเสี่ยรองจะมอบให้ลุงฟ้ารับผิดชอบนะคะ
แล้วลุงฟ้านี่อยู่แผนกไหนเหรอครับ
เขาทำงานให้พี่ชายคุณโดยตรงเลย ไม่รู้ว่าแผนกไหน เอ๊ะ ท่าทางเขาลับๆล่อๆน่าดูชอบขังตัวเองไว้ในห้องทำงาน มีแต่เสี่ยใหญ่กับเสี่ยรองถึงจะเข้าห้องทำงานเขาได้นะคะพี่ลึกจังเลย
งั้นเหรอครับ
อืม
คุณครับเป็นไงบ้างครับ
เอ่อการผ่าตัดต้องใช้เวลานาน ผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้เลือดนะคะ
ใช้เลือดผมได้ไหมครับ
แต่ว่าเลือดคุณ
ผมเลือดกรุ๊ปเดียวกับเธอ
เออได้ค่ะ ฉันจะไปแจ้งคุณหมอก่อนนะคะ
หนูก็จะบริจาค
หนูเด็กเกินไปบริจาคไม่ได้หรอก มาทางนี้ค่ะ
รออยู่นี่ก่อนนะ
ว่าไงได้เท่าไหร่
ห้าแสนกว่า
ห้าแสนเลขห้าแสนทำไงอ่ะ
ลุงฟ้าทำยังไงก็ได้ภายในสองวันนี้ต้องหาให้ได้อีกห้าแสน
ห้าแสนเหรอ
อืม
ตายแล้วอาเซีย ทำอย่างนี้เท่ากับฆ่าผมทางอ้อมนะ เออเอาเงินของลูกค้าไปเล่นหุ้นแบบนี้มันเสี่ยงมากนะและอีกอย่าง ผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะไปเสกเงินได้เยอะขนาดนั้นผมทำไม่ได้หรอก
ก็ฉันถึงบอกไงว่าทำไงก็ได้ไม่ต้องพูดมากหรอก ฉันจะเอาเงิน นายลุงบอกว่าหุ้นกำลังขึ้น แค่ทุ่มเงินลงไปอีกหน่อยก็กำไรบานแล้วนี่
เฮ้ยถึงงั้นก็เถอะ เงินมากอย่างนี้แค่สองวันใครจะไปหาได้ ที่สำคัญ มันไม่ใช่ว่าจะได้แน่ๆ
ฉันมีวิธีเราก็แค่เอาเครดิตลูกค้าไปหมุนก่อนก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่ น้องชายฉันพูดถูก ลุงฟ้าทำตามนี้นะ
ไม่ได้นะ เกิดซวยขึ้นมาหุ้นตก เรื่องนี้งานใหญ่แน่ๆเลย
อย่าขวัญอ่อนนักได้ไหมเนี่ยฮะอย่างมากก็ทำบัญชีปลอมหลอกลูกค้าว่าจ่ายไปแล้วก็เท่านั้นเอง
หาวิธีที่ปลอดภัยกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ลุงฟ้า จะนึกนะว่าฉันไม่รู้ เมื่อก่อนที่ลุงช่วยพ่อ ก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว อย่ามาทำเป็นไม่เคยนะ
เฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้มันไม่เหมือนกันนะ พ่อเธอเขาเงินเจ๊งจำเป็นต้องทำบัญชีปลอมแต่ที่พวกเธอทำแบบเนี้ยมันออกจะมากเกินไปแล้วนะไม่ไหวหรอก ฉันช่วยไม่ได้อะ
อะไรคือมากเกินไป พวกเรากับพ่อต่างก็เป็นเจ้านายของลุงนะ ลุงกินเงินเดือนของเราอยู่ก็ต้องทำงานให้เราสิ ลุงฟ้า เสร็จงานนี้เมื่อไหร่รับรองว่าลุงสบายแน่ๆเลย
เฮ้ยนี่ พวกเธอน่ะกำลังเล่นกับไฟอยู่นะ
นี่
เลิกพล่ามได้แล้ว จำไว้นะอย่าให้พ่อรู้เรื่องนี้เด็ดขาดไม่งั้นลุงอดได้เงินบำนาญแน่ แล้วอีกอย่างลุงเป็นคนทำบัญชีถูกจับได้หนีไม่พ้นหรอก
ก็ได้
ฉันให้เวลาหนึ่งวันพรุ่งนี้ฉันจะมาเอาเงิน คุณหมอครับ เป็นยังไงบ้างครับ
การผ่าตัดสำเร็จ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
แล้วแม่ล่ะคะ
แม่หนูน้อย แม่เธอเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะยังต้องพักฟื้นอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ต้องให้พักผ่อนมากๆนะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยดึกป่านนี้เลยยังไม่โทรมาอีก
เออ เออคุณตู้บอกว่าวันนี้ต้องรู้เรื่องแน่ รอเดี๋ยวเถอะ
นั่นสิคะใจเย็นๆรออีกเดี๋ยวนึงเถอะ
อ๋อฮัลโหล ใครนะครับ โทรผิดแล้วคุณ
นี่
นี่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 เฮ้ยอย่าเพิ่งห่อเหี่ยวกันจะได้ไหมมีชีวิตชีวาหน่อยสิ
ผมเหนื่อยจังเลย
ผมก็ง่วงแล้วด้วย
เออไอ้เจ้าพรุ่งนี้ต้องเตรียมรถให้ผมนะเอาละคุณกลับไปเถอะ พอละไป
ก็ได้งั้นผมไปนะ
ไปสิ
อย่าหมดหวัง วันนี้เขาไม่โทรมาพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีกว่าก็ได้
เอานั่นสิพรุ่งนี้ต้องดีก่อนแน่
กลับแล้วนะ
ฉันหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ เอองั้นอย่ารอเลยไปกินข้าวเถอะปะ
ที่ไหนหรือ
มีอยู่ร้านหนึ่งทั้งถูกทั้งอร่อยด้วยนะรับรองเธอต้องชอบแน่นอนอ่ะ
จริงเหรอไปเราไปกินข้าวกันเถอะ ฮัลโหล
อ๋อฉันตู้เทียนเหานะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณตู้
ขอโทษจริงๆที่โทรมาป่านนี้พวกเธอคงรอแย่สิ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเออทางคุณเป็นยังไงบ้างคะ
เออฉันมีข่าวร้ายจะบอกเธอนะพวกเราคงไปไม่ได้แล้วอ่ะ วันนี้ทางมาเก๊าโทรมาว่า งานที่นั่นยุ่งมาก ฉันต้องส่งคนไปยี่สิบคนเพื่อช่วยงานทั้งนั้นแต่ก็ยังไม่พออยู่ดี
เออจริงเหรอคะ
จริงสิเออนี่คลิปที่จัดคราวนี้ถูกใจคนมากนะช่วยบอกข่าวดีนี้ให้กับเฮาหมินด้วยล่ะ
เออ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณตู้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะคุณตู้
ว่ายังไง
คุณตู้บอกว่าทริปของเราประสบความสำเร็จมากเลยงานยุ่งจนไม่มีเวลาโทรศัพท์เนี่ย <laughs> วู้
อ๋อ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมมากเลย โอ้ แก้วใหญ่นี่ของผมแก้วเล็กของคุณอ่ะ
เขายังชั่วหน่อยฉันยังดื่มเหล้าไม่เป็นอยู่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋ออ๋อ ก็ส่วงที่ผ่านมา ถ้าไม่มีคุณคอยช่วยเรื่องตั้งมากมายคงจะไม่ดีอย่างนี้แน่ ขอบคุณมากนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ที่จริงอ่ะเป็นเพราะคุณไม่ย่อท้อต่างหากเลย
อย่าเขินเลยนะ เธอ เธอรู้ไหมว่าเธอสำคัญมากแค่ไหนฮะ มาชนแก้วกัน
งั้นขอดื่มให้ทริปพิเศษของพวกเรา ขอให้ทัวร์ของพวกเราเป็นที่นิยมมีลูกค้าเยอะๆเจริญขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับ นี่คุณรู้ไหมเมื่อก่อนเน่ะผมชอบไปกินตามร้านอาหารหรูๆตอนนี้ถึงได้รู้ว่า ร้านแผงลอยแบบนี้ทำอร่อยกว่าเยอะเลยไม่แค่นั้นนะยังถูกกว่าเยอะด้วย
นี่เห็นไหม
ว้าวทั้งสวยทั้งแปลก
แฟนฉันก็ซื้อมาฝากจากอเมริกา
เหรอ
ที่ระลึกหกสิบปีทั้งโลกน่ะมีแค่ร้อยเส้นเอง
โอ้โหงั้นก็หายากกันสิ
ใช่แล้วสวยไหมล่ะ
สวยดิ
เธอชอบของแบบนั้นด้วยเหรอ
อืม ฉันรู้สึกว่ามันมีความหมายดี
เหมาะกับเธอด้วย อืม
กินข้าวเถอะ
อืมจ้ะอ่ะ อันนี้อร่อยนะ เอออิ่มตื้อเลยแล้วเธอ
กำลังดี
<laughs>
จนจะถึงแล้ว
โอ้โห ถึงเร็วจังเลย
คุณ รีบกลับไปนอนเถอะ
อืม เธอก็รีบนอนเหมือนกันนะ
อืม
บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย
เออ ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณน่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ไม่ดีกว่าไว้วันหลังค่อยบอกก็แล้วกันนะ
เกาสวง
เธอมาได้ยังไง
ฉันคิดถึงเธอ
โทษทีนะฉันไม่อยากพบเธอเธอไปซะ
เกาสวงขอแค่นาทีเดียวนาทีเดียวปล่อยฉันหน่อยนะเกาสวง
ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยฉันนะเธอจะทำอะไรอ่ะ
เกาสวง
ปล่อยนะ
นี่ ไม่เป็นไรใช่ไหม แกทำแล้วแกน่ะ
คราวก่อนโดนชกไปที แกคงติดใจมากใช่ไหม มาเลยเฮ้ย
อย่าชกกันนะ
เฮ้ย มาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อย่าชกกันนะพอได้แล้วฉันบอกให้หยุดไง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ นี่
เฮ้ยนี่
เออ เออเออเออ
เฮ้ย
เออ
เฮามินเฮามินเฮามินเจ็บมากไหม
ลุกขึ้นมา
เฮามิน
ลุกขึ้นมา
เสียสติเหรอจะบ้าหรือไง
ได้ ฉันไม่ชกหมาขี้แพ้
เธอเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณคนฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกแล้วไปนะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ตายแล้วมีเลือดออก ฉันจะทำแผลให้นะ คุณลุกไหวไหม
ไหว
แผลเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวฉันจะใส่ยาฆ่าเชื้อโรคให้นะ ป้องกันไม่ให้แผลอักเสบนะ อาจจะแสบๆหน่อย
โอ้
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คุณอดทนหน่อยนะ ทำไมเขาเลวอย่างนี้ แผลเต็มตัวเลย ฉันขอโทษ
ช่างมันเถอะ ถึงไม่ใช่อีเจิ้นปังผมก็ต้องปกป้องคุณ ไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณได้
ทำไมโง่อย่างนี้
ผมไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ดูหน้าคุณสิ
爱我，等你说声爱我，给我一份承诺，不要让我生命再迷惑。爱我，等你说声爱我，不要躲着沉默，压抑不好过，请你在乎我。只要你爱我，请你承认爱我，我要让你快乐，剩下的旅程要你陪着我。
ฮัลโหล
พี่เกาสวง
มิงมิง ทำไมถึงโทรมาดึกอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ไม่นอนเหรือ
หนูนอนไม่หลับ
เป็นอะไรไปจ๊ะ
พี่เกาสวงหนูกลัวหนูกลัวว่าแม่จะทิ้งหนูไป
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ แม่เธอเป็นอะไรไป
แม่ไม่สบายเพิ่งจะผ่าตัดจนป่านนี้ยังไม่ยอมฟื้นเลยหนูกลัวว่าแม่จะ
งั้นเหรอจ๊ะ มิงมิง ไม่ต้องกลัวนะ แม่ต้องไม่ทิ้งเธอไปแน่ ไหนบอกพี่ซิว่าแม่เธออยู่ไหน
โรงพยาบาลฝรั่งเศสค่ะ
อืม เอาอย่างนี้นะ พรุ่งนี้พี่จะไปเยี่ยมเธอกับแม่ดีไหม
พี่ต้องไปจริงๆนะ
อืม ไม่ต้องห่วงจ้ะ พี่ต้องไปแน่ๆ เธอรีบไปนอนได้แล้วรู้ไหม
ค่ะ
อืม พรุ่งนี้พี่จะไปรับเธอนะ ราตรีสวัสดิ์จ้ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เออ คุณไอซูเป็นอะไรอ่ะ
มิงมิงโทรมาบอกว่าอาซอไม่สบาย เพิ่งผ่าตัดเสร็จ ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลย
นอกจากนั้นเชียว
อืม ฉันรับปากมิงมิงจะไปหาพรุ่งนี้ คุณจะไปกับฉันไหม
ถึงจะยังไงเขาเป็นพี่สะใภ้ของซู เออ เออผม
ฉัน ยังเจ็บอยู่ไหม
อ๋อ ไม่ละไม่ละ
ดึกมากแล้ว ฉันว่า คุณรีบกลับไปพักเถอะ
เออ พรุ่งนี้ผมจะมารับ เราไปเยี่ยมเขาด้วยกันนะ อืม สวัสดีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
คุณหมอครับ เมียผมเป็นยังไงบ้างครับ
จากผลการตรวจชิ้นเนื้อไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับ โอกาสจะเป็นซ้ำมีน้อยมากเลย
แล้วเมื่อไหร่แม่หนูจะฟื้นล่ะคะ
อ๋ออีกไม่นานแล้วจ้าแม่หนูก็จะฟื้นแล้วหนูต้องคอยดูแลแม่ให้ดีรู้ไหม
อืม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
พี่สุลี
พี่เกาสวง พี่เกาสวง
หมิงหมิงคือว่าฉันกับเผ่าหมินมาเยี่ยมอาซอนะคะ เอออาซอเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหม
การผ่าตัดสำเร็จการฟื้นตัวก็ใช้ได้
อ๋อยอดไปเลย ฉันบอกว่าสวรรค์ต้องคุ้มครองอาซอ จริงสิ ฉันจะไปจัดดอกไม้มาหมิงหมิง
พี่เกาสวงหนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยหิวจะตายอยู่แล้วอะ
จริงเหรอจ๊ะ งั้นพี่จะพาเธอไปซื้อของกินดีไหม
ดีค่ะ
จริงสิมีใครจะกินอะไรไหมคะ
โอ้
ไม่ละ
ไม่เลยจ้ะไม่
เออก็ได้พวกเราลงไปซื้อของกัน
นั่งสิ
อ๋อ
อามิน มีบางเรื่อง ที่ฉันอยากคุยกับเธอ แต่ไม่มีโอกาส
คุณสุครับ ครั้งก่อนผมเข้าใจคุณผิดไป ผมผิดเองขอโทษครับ
เอาละเอาละช่างมันเถอะไม่เป็นไร งานที่บริษัทเป็นยังไงบ้าง
เออมีเกาสู่กับเพื่อนร่วมงานทุกคน คอยช่วยเต็มที่ครับ เออ ตอนนี้เราพ้นจากวิกฤตแล้วล่ะครับ เออดีสิเรื่องนี้ได้ข่าวว่าบริษัทคุณมีปัญหามากเลยใช่ไหมครับ
บริษัทถูกฟ้องที่อเมริกา ก็ทำให้ฉันหัวหมุนไม่หมดเหมือนกัน
ถูกฟ้องรัฐไหนเหรอครับ
เมืองฟีนิกซ์อาริโซนา
อ๋อ อยู่ใกล้มหาลัยของผมเพื่อนนักเรียนผมก็เป็นคนที่นั่นด้วย
จริงเหรอ
เออ